สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เชลซีพ่อบุญทุ่มแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจับติโมแวร์เนอร์หัวหอกทีมชาติเยอรมันมัดรวมเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ดาวยิงฟอร์มฮอตของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมคมในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังรายงานว่าดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวฮาแลนด์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์หรือ ห้าพันสี่สิบ ล้านบาท ด้วยเหตุนี้เชลซีจึงหวังส่งแวร์เนอร์ที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากเอเบเรซิกเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อลดค่าตัวของหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ ทางนี้คาดว่าฮาแลนด์ที่ยังได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดแมนซิตี้บาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดด้วยนั้นน่าจะเรียกค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบสี่ล้านเจ็ดแสน บาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ฟองฟุตบอลรายงานเชลซีและท็อตแนมฮอสเปอร์สองทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างต้องการดึงเปาโลดิบาล่ากองหน้าจากยูเวนตุสไปเสริมทัพ โดยตามการรายงานระบุทั้งสองสโมสรจะต้องจ่าย สี่สิบแปด ล้านปอนด์หากต้องการดึงตัวแข้งอาร์เจนตินไปร่วมทีม ขณะที่สัญญาของนักเตะกับสโมสรจากแดนตูรินเหลือเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น สำหรับผู้เล่นวัย ยี่สิบเจ็ด ปีลงเล่นให้กับยูเว่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ลงเล่นไปถึง สองร้อยสี่สิบสี่ นัดซัดไป เก้าสิบแปด ประตู วิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนส์ลีกเชลซีปะทะแอตเลติโกมาดริดณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลา สามนาฬิกา เชลซีต่อปปลบสิบ โทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีเกมนี้มีตัวเจ็บตัวแบนไปกับจอร์จินโญ่และเมสันเมาท์ ทำให้ทีมต้องปรับทัพอยู่ไปค่อนข้างพอสมควร หลักๆเอดูอาร์เมนดี้ยังลงเฝ้าเสา เกมรับสามลายเซซ่าอาร์ปิลิกวยตา อันเดรสคริสเตนเซนอันโตนิโอรูเดเกอร์ส่วนนารุกฮาคิมซีเยกผนึกกำลังกับติโมแวร์เนอร์ และหน้าเป้าใช้โอลิวิเยชิลู ส่วนดิเอโก้ซิเมโอเน่นายใหญ่ของทัพตาหมีเกมนี้ทีมพร้อมทุกตำแหน่งไม่มีตัวเจ็บหรือตัวแบนพร้อมทวงแค้นที่จะลงแดนโอบรักลงเฝ้าเสาโคเซ่คิมิเนสหายเจ็บกลับมายืนคู่กับสเตฟานซาวิช เกมรุกจัดครบทั้งเจ้าเฟลิกมาคอสโยเรนเต้ซาอุลยิเกสและสุนาตัวเป้าอย่างหลุยส์โซเรสที่พร้อมล่าตะข่าย เดือดแน่นอนกับแชมเปี้ยนส์ลีกคู่นี้เลกแรกนั้นเชลซีทำแสบ บุกไปสอยตาหมีถึงถิ่น เกมนี้ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ได้เปรียบเอามากๆโดย สิบสาม เกมหลังของเชลซีเองไม่มีแพ้ใครถือว่าลงตัวมากเลยทีเดียว ส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดจากลาลิก้าสเปนพวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะบุกมาชนะเกมนี้ให้ได้ ฉะนั้นจึงเป็นดาบสองคมอยู่ส่วนในลีกยังคงนำเป็นจ่าฝูงราคาบอลเปิดมานั้นออกปอปอกับเชลซีต่อ หากมองดูแล้วน่าลุ้นแต่ทีมเยือนก็น่าจะเคี้ยวอยู่ไม่น่าจะปล่อยผ่าน ส่วนฝั่งทีมเยือนต้องออกมาบุกนั้นอาจจะเข้าทางเจ้าบ้านงานนี้ขอเลือกวัดต่อมีลุ้นยิงซ้ำไปอีกเกมผลที่คาดเชลซีชนะ สองหนึ่ง นัทซิลเวอร์นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกันและเจ้าของบล็อกไฟว์ สามสิบแปดนำข้อมูลล่าสุดมาประมวลผลเพื่อหาอันดับเมื่อจบฤดูกาลพรีเมียร์ลีกโดยแชมป์ตกเป็นของแมนซิตี้แบบไร้ปัญหาที่ แปดสิบเก้า คะแนน จากนั้นผลการวิเคราะห์ของซิลเวอร์ได้รับฉายาว่า พ่อมดแห่งการคำนวณยังชี้ว่าแมนยูไนเต็ดเลสเตอร์และเชลซีจะติดสีอันดับแรกคว้าโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนลิเวอร์พูลจบซีซั่นแค่ที่ห้าเท่านั้น ขณะที่สามทีมตกชั้นได้แก่ฟูแล่มเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โดยที่นิวคาสเซิลจะรอดหวุดหวิดหลังมีแต้มเท่ากับเจ้าสัวน้อยแต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่า อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จากการวิเคราะห์ของ ไฟว์ สามสิบแปด อันดับหนึ่งแมนซิตี้อันดับสองแมนยูไนเต็ดอันดับสามเลสเตอร์อันดับสี่เชลซีอันดับห้าลิเวอร์พูลอันดับหกเวสต์แฮมอันดับเจ็ดสเปอร์อันดับแปดอาร์เซนอล อันดับเก้าเอเวอร์ตัน อันดับสิบแอสตันวิลล่า อันดับสิบเอ็ดลีดยูไนเต็ด อันดับสิบสองวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ อันดับสิบสามเซาท์แฮมป์ตัน อันดับสิบสี่คริสตัลพาเลซอันดับสิบห้าเบิร์นสลีย์อันดับสิบหกไบรตันอันดับสิบเจ็ดนิวคาสเซิลอันดับสิบแปดฟูแล่มอันดับสิบเก้าเวสต์บรอมวิชและอันดับยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความเชื่อมั่นว่าสี่อันดับแรกของตารางคะแนนในปัจจุบันของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้และเชลซีคือทีมที่จะได้ท็อปโฟร์ตอนจบซีซั่นอย่างแน่นอน หนึ่งในสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็คือการแย่งพื้นที่ท็อปโฟร์ เพราะแชมป์น่าจะตกเป็นของแมนซิตี้แน่นอนแล้วจากการที่พวกเขามีคะแนนทิ้งห่างทีมอื่นๆไปไกลซึ่งปัจจุบันอันดับ สองถึงสี่ ประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้และเชลซีตามลำดับ แต่ทีมที่ตามออกมาก็มีคะแนนไม่ห่างกันมากนักเช่นเวสต์แฮมยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันและท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นต้น แกรี่เนวิลเผยว่า ผมคิดว่ามันลงตัวแล้วเลสเตอร์เป็นทีมที่อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลมากที่สุดว่าอาจจะหลุดจากท็อปโฟร์ เพราะเมื่อฤดูกาลก่อนพวกเขาเคยทำพลาดมาแล้ว แต่ผมคิดว่าซีซั่นนี้พวกเขาดีพอที่จะไปติดท็อปโฟร์ได้ และผมไม่คิดว่าเวสต์แฮมจะไล่ตามเลสเตอร์ได้ทัน และบรรดาทีมที่อยู่ในอันดับต่ำของพวกเขาต่างก็ไม่เคยคงเส้นคงวามากพอ เมื่อเขาดูเล่นแบบไร้ทิศทางที่ดี ผมไม่มั่นใจว่าจะมีทีมใดทีมหนึ่งในกลุ่มที่สามารถทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องได้ จริงอยู่ว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะทำเช่นนั้นได้แต่ผมคิดว่าเลสเตอร์ชุดนี้จะประคองตัวได้และเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่ว่าเบรนแดน โรเจอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในช่วงสองปีที่ผ่านมาและฤดูกาลก่อนพวกเขาก็โชคร้ายที่จะต้องชวดโควต้าจากการแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันสุดท้าย แต่ผมคิดว่าในซีซั่นนี้เขาจะติดท็อปโฟร์ได้โดยที่เชลซีจะเป็นอันดับสามส่วนเลสเตอร์จะรั้งอันดับสี่ เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายซีซั่นทั้งแมนซิตี้แมนยูไนเต็ดเลสเตอร์เชลซีเวสต์แฮมและลิเวอร์พูลหกทีมหัวแถวของตารางคะแนน เจอกันคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนำทัพหงแดงบุกไปเฉือนชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ หนึ่งศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาทำให้โอกาสในการลุ้นท็อปโฟร์กลับมาเปิดกว้างอีกครั้ง ในเวลานี้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาอยู่ที่ หก มี สี่สิบหก คะแนนจาก ยี่สิบเก้า นัด ขณะที่แมนซิตี้จ่าฝูงมี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนจาก สามสิบ นัด ตามมาด้วยอันดับสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะ ยี่สิบเก้า นัดมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน และเลสเตอร์เตะ ยี่สิบเก้า นัดมี ห้าสิบหก คะแนน เชลซี ยี่สิบเก้า นัดมี ห้าสิบเอ็ด คะแนน และเวสต์แฮมเตะ ยี่สิบแปด นัดมี สี่สิบแปด คะแนน สำหรับโปรแกรมเฉพาะในพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายซีซั่นทั้ง หก ทีมหัวตารางมีดังนี้ แมนซิตี้ สาม เมษายนออกไปเยือนเลสเตอร์ สิบ เมษายนเปิดบ้านพบลีด สิบเจ็ด เมษายนเยือนแอสตันวิลล่า หนึ่ง พฤษภาคมไปเยือนคริสตัลพาเลซ แปด พฤษภาคมเปิดบ้านพบเชลซี สิบสอง พฤษภาคมออกไปเยือนนิวคาสเซิล สิบห้า พฤษภาคม ออกไปเยือนไบรตัน และ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเปิดบ้านพบเอเวอร์ตัน ส่วนโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม เมษายน เปิดบ้านพบไบรตัน สิบ เมษายนออกไปเยือนสเปอร์ สิบเจ็ด เมษายน เปิดบ้านพบเบิร์นลีย์ ยี่สิบเจ็ด เมษายนออกไปเยือนลีดยูไนเต็ด หนึ่ง พฤษภาคมเปิดบ้านพบลิเวอร์พูล แปด พฤษภาคมออกไปเยือนแอสตันวิลล่า สิบเอ็ด พฤษภาคมเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ สิบห้า พฤษภาคมเปิดบ้านพบฟูแล่ม ยี่สิบสาม พฤษภาคมออกไปเยือนวูฟแฮมตัน โปรแกรมของเลสเตอร์ สาม เมษายน เจอแมนซิตี้ สิบ เมษายน เจอเวสต์แฮม สิบเจ็ด เมษายน เจอเวสต์บรอมวิช ยี่สิบสี่ เมษายน เจอคริสตัลพาเลซ หนึ่ง พฤษภาคม เจอเซาท์แฮมป์ตัน แปด พฤษภาคม เจอนิวคาสเซิล สิบเอ็ด พฤษภาคม เจอกับแมนยูไนเต็ด สิบห้า พฤษภาคม เจอกับเชลซี ยี่สิบสาม พฤษภาคม เจอสเปอร์ ส่วนโปรแกรมของเชลซีนั้น สาม เมษายน พบกับเวสต์บรอมวิช สิบ เมษายน พบกับคริสตัลพาเลซ สิบเจ็ด เมษายน พบไบรตัน ยี่สิบสี่ เมษายน พบเวสต์แฮม หนึ่ง พฤษภาคม เจอฟูแล่ม แปด พฤษภาคม เจอแมนซิตี้ สิบสอง พฤษภาคม อาร์เซนอล สิบห้า พฤษภาคม เจอเลสเตอร์ และ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ออกไปเยือนแอสตันวิลล่า โปรแกรมของเวสต์แฮม ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เจออาร์เซนอล สาม เมษายน เจอวูฟ สิบ เมษายน เจอเลสเตอร์ สิบเจ็ด เมษายน พบนิวคาสเซิล ยี่สิบสี่ เมษายน พบเชลซี หนึ่ง พฤษภาคม เจอเบิร์นลีย์